ใครที่มีเหรียญ1บาทที่ระลึกกาญจนาภิเษกปี 2539 นะคะ สังเกตให้ดีค่ะ ถ้าคุณเจอเหรียญ1บาทกาญจนาแบบนี้นะคะ ทางเรายินดีรับซื้อสูงสุดถึงเหรียญละ 2,000 บาทเลยค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ เหรียญ1บาทที่ระลึกกาญจนาจะทำออกมาด้านหัวและด้านก้อยหันขึ้นทางเดียวกันแบบนี้นะคะ ถ้าใครที่มีแบบนี้ทางเรายังไม่ได้รับซื้อค่ะ แต่ถ้าวันหนึ่งนะคะ คุณดันไปเจอเหรียญที่ด้านหัวและด้านก้อยนะคะ หันสลับกันคนละทางแบบนี้นะคะ สลับเป๊ะๆทางเราซื้อทันทีค่ะ เหรียญละ 1,000 บาทนะคะ สภาพสวยๆนะคะ ได้สูงกว่านี้แน่นอนค่ะ ใครที่มีเหรียญ1บาทที่ระลึกกาญจนานะคะ ด้านหัวและด้านก้อย หันสลับกันคนละทางแบบนี้นะคะ สามารถส่งภาพประเมินราคาได้เลยค่ะ ยืนยันว่าร้านปาหนันรับซื้อจริงค่ะ จุจ๊ะจุจ๊ะ